มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูเขมิกาเจริญรุ่งกิจรัตน์ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้คือ เรื่องดวงดาว จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง จำแนกดาวที่มีแสงสว่างและไม่มีแสงสว่างในตัวเองได้ สอง ยกตัวอย่างดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง และดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองได้ สาม ไปเรียนรู้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องดวงจันทร์กันก่อนนะคะ ขนาดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โลกนะคะ ดวงอาทิตย์จะขนาดใหญ่ลำดับหนึ่ง ลำดับสองก็คือเป็นโลก ลำดับที่สามก็คือดวงจันทร์นะคะ สรุปลักษณะของดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์หมุนรอบโลกนะคะ ทำให้รูปร่างของดวงจันทร์เปลี่ยนไปทุกคืน เพราะว่ารับแสงจากดวงอาทิตย์ในแต่ละจุดที่เปลี่ยนไปไม่เท่ากันนะคะ ในตำแหน่งที่เขาอยู่ ทำให้รับแสงอาทิตย์ไม่เท่ากัน เวลาเรามองดวงจันทร์ รูปร่างของดวงจันทร์จึงเปลี่ยนไปทุกคืน ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ แต่รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ขนาดของดวงจันทร์นะคะ ขนาดเล็กกว่าโลก และขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงจันทร์หมุนรอบโลกนะคะ ทำให้รูปร่างเปลี่ยนไปทุกคืนนะคะ เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าข้างขึ้นข้างแรมนะคะ อันนี้ก็คือเราทบทวนเนื้อหาเรื่องดวงจันทร์นะคะ ต่อไปเรามาอ่านนิทานหน้า ห้าสิบสาม นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า ห้าสิบสาม ค่ะค่ะ นิทานเรื่องอะไรเป็นดาวนะคะ เปิดหนังสือไปหน้า ห้าสิบสาม จะเป็นตรงนี้นะคะ ดูข้อความที่หนึ่งค่ะนักเรียน นิทานเรื่องอะไรเป็นดาวนะคะ ข้อความที่หนึ่ง บนท้องฟ้าของฉันมีอะไรเป็นดาวบ้าง อันนี้ลูกพูดนะคะ มาข้อความที่สองค่ะ เป็นดวงอาทิตย์พูดเนาะ มีฉันไง ฉันเป็นดาว ตัวกลมๆคล้ายลูกบอล และเห็นฉันได้ในตอนกลางวัน มาดูข้อความที่สามนะคะ โลกพูดนะคะ งั้นเธอไม่ใช่ดาวนะสิ ชี้ไปที่ดาวดวงเล็กๆนะคะ ค่ะ มาดูข้อความที่สี่ค่ะ ดาวดวงเล็กบอก ฉันเป็นดาวนะ เธอเข้ามาใกล้ๆฉันสิ ไปที่ข้อความที่ห้านะคะ โลกพูดนะคะ อะ เธอก็กลมนี่ งั้นเธอก็เป็นดาวนะสิ ข้อความที่หก ดาวดวงเล็กๆตอบนะคะ ใช่ ฉันเป็นดาวเหมือนพวกเธอนั่นแหละ เธอมักเห็นฉันกับดวงจันทร์ได้ในตอนกลางคืน ไปที่ข้อความที่เจ็ดนะคะ เป็นดวงจันทร์พูดบ้าง ฉัน ฉันก็เป็นดาว เพราะฉันกลมเหมือนดวงอาทิตย์เลย มาข้อความที่แปดนะคะ แต่เอ๊ะ ฉันเคยเห็นเธอตอนกลางวันด้วยนะ โลกกล่าว ต่อมาไปข้อความที่เก้านะคะ ดวงจันทร์เลยตอบว่า แค่บางวันและบางเวลานะ อ่ะ อันนี้ก็คือนิทานนะคะ อะไรเป็นดาวบ้างนะคะ ทีนี้เราไปสรุปกันนะคะ จากนิทานอะไรเป็นดาวเอ่ย อะไรเป็นดาวบ้างคะ มีอะไรบ้างคะ จากนิทาน มีดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีโลก มีดวงจันทร์ แล้วก็ดาวดวงน้อยนะคะ อันนี้คือจากนิทานที่เราอ่านเนาะ คราวนี้เรามาดูวิดีโอนะคะ เรื่องดวงดาว เรามาอภิปรายวิดีโอเรื่องดวงดาวค่ะ หนึ่ง ทำไมกลางวันจึงมองไม่เห็นดวงดาวคะ ค่ะ เป็นเพราะแสงจากดวงอาทิตย์กลบแสงดาวนะคะ จึงทำให้เราไม่สามารถมองเห็นดาวในเวลากลางวันได้นั่นเองนะคะ สอง เราแบ่งดาวออกเป็นกี่ประเภทคะ สองประเภทนะคะ คือดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์นะคะ ข้อที่สาม ดาวฤกษ์คือ ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ และกระพริบแสงเวลาเรามองไปบนท้องฟ้านะคะ ข้อสี่ค่ะ ดาวเคราะห์คือ คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ และไม่กระพริบแสงเวลาเรามองไปขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ ดาวเคราะห์จะเป็นแสงที่นิ่งๆนะคะ จะไม่กระพริบแสงนั่นเองนะคะ ค่ะ จากวิดีโอที่นักเรียนดูไปนะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดเรื่องดวงดาวให้นักเรียนนะคะ แบบฝึกหัดคือให้นักเรียนวาดดาวที่นักเรียนรู้จักมาหนึ่งดวงนะคะ พร้อมบอกชื่อและบอกประเภทของดวงดาว ลงในสมุดวิทยาศาสตร์ทั้งหมด สิบ คะแนนนะคะ ตามตัวอย่างค่ะ อันนี้ตัวอย่างของคุณครูเนาะ ดาวที่ฉันรู้จัก อ่า คุณครูยกตัวอย่าง ดาวดวงนี้คือ ดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์เป็นดาวอะไรเอ่ย เป็นดาวเคราะห์นั่นเอง แค่นี้เองค่ะ ค่ะ หวังว่านักเรียนจะทำแบบทดสอบได้ ง่ายๆเนาะ งั้นเดี๋ยวสัปดาห์นี้ไว้แค่นี้ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ